กลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์อีกแล้วค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มฉายาพระรองไม่มีวันตายอย่างกัญจน์ ภักดีวิจิตรที่ล่าสุดได้มีเว็บไซต์หนึ่งเอ่ยถึงเจ้าตัวว่ารับบทเด่นกว่าพระเอกในทุกเรื่องที่มีคุณพ่อฉลองภักดีวิจิตรเป็นผู้กำกับ ซึ่งทำเอาหลายคนสงสัยไปตามๆกันว่าทำไมเขาถึงไม่เล่นเป็นพระเอกเสียเองค่ะด้านทายาทผู้กำกับดังบอกว่าไม่ได้รู้สึกกดดันกับกระแสข่าวแต่อย่างใดค่ะ เพราะตนไม่ได้รับบทเด่นกว่าพระเอกเพียงแค่ทำตามบทละครที่ได้รับ ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมถึงไม่เล่นเป็นพระเอกอาจเพราะหน้าตายังไม่ถึงขั้นนั้น ก่อนจะแย้มมาอีกทีว่ากำลังทำละครแนวดราม่าที่เตรียมเป็นผู้จัดเองอีกด้วยค่ะ
กระแสพันทิปมันพูดกันเยอะมากเลย
เออ
เออเป็นบท
อ๋อ
อืม
รองที่แบบไม่ตายสัก
อ่ะไม่ <laughs> มันบทเด่นกว่าพระเอก
เฮ้ยมัน
เด่น
อีก
ตายแล้วฟื้นอะไรอย่างงี้
กว่าพระเอกด้วยเออ
ไม่ได้เด่นหรอกครับก็คือก็คือแหมเราก็ ก็เขาให้บทมาอย่างนั้นน่ะเหมือนเราแบบ เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวช่วยอ่ะ
อืม
ประมาณนั้น
เหมือนว่าแต่แต่ละเรื่องนี้ทุกทุกเรื่องราวจะต้องรวมตัวอยู่ที่เราหมดเลย
อุ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
หลายคนเหมือนกับว่าบทเนี่ยจะเขียนส่งไปให้เราเกือบทุกเรื่องที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ อันนี้ก็ น่าจะประมาณนั้นมั้ง <laughs> ก็คุณพ่อเขาก็เขาก็ เขาก็เขียนบทมาให้
อืม
คือบทมันบางบางทีมันก็เขียนมาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ไหนๆแล้วไม่เอาเป็นพระเอกไปเลยล่ะ
อุ้ยมันไม่ได้ รูปหล่อขนาดนั้น
แบบนี้เรากดดันไหมคะ
อ่า
กดดันไหมคือแรกๆก็ก็ ที่เห็นในพันทิปก็ โมโหเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็คือหงุดหงิดเหมือนกันแต่ว่าคือ คือหลังมาเนี่ยมันชินแล้วอะ
อืม
บางทีทำมาเป็นรูป รูปการ์ตูนแล้วก็แบบมีข้อความแบบ ไอ้นี่ต้องย่างไก่ไหมอะไร
ซีเรียสไหมครับ
จะเรียกไหม
โดนแซวหนักๆบางที
คือบางอันก็ขำ
อืม
ตลอดเลยอยากเปลี่ยน character ไหม ไปเล่นแบบ
ๆอยากอยากอย่างเล่น <coughs> อย่างปีก่อนนู้นก็ไปเล่นของเติ้ลนะครับก็ก็เป็น comedy เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะมีทำเองบ้างไหม
มีครับ
อ่า
อา เป็นเรื่องอะไร
ก็อ่าตอนนี้เนี่ยคือบท เรื่องย่อเสร็จแล้วแต่ว่าคือเดี๋ยวขอดูเรื่องบทอะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะแจ้งนักข่าวอีกที
เป็นแนวไหน
เป็นแนวไหนครับ
เป็นดราม่าคิดว่าเราจะเป็นจะเป็นผู้จัดแล้วแหละ
บทมันพอจะให้เราไปเล่นได้ด้วยไหม เป็นผู้จัดด้วยผู้แสดงด้วย
โอ้ยคงไม่เล่นละ
อะไรอย่างเงี้ย
คงไม่เล่นแล้วเพราะว่าเพราะว่าเราทำเบื้องหลังแล้วเบื้องหลังแล้วก็คือเบื้องหลังไปเลย
เมื่อไหร่อยากจะแถลงเป็น
ปีหน้าครับ
ปีหน้า
เจอกระแสพันนี้พันทิปขนาดนี้เราจะปรับลดตัวเราลงไหมเรื่องโดดบทโดดเด่นในในเรื่องละคร
โอ้ยบทมันยังไงก็อย่างนั้นแหละผมว่า
เห็นผลงานการแสดงของหนุ่มกันไปแล้วคงต้องเอาใจช่วยผลงานการเป็นผู้จัดครั้งแรกของเจ้าตัว ว่าจะออกมาดีเหมือนกับที่คุณพ่อได้สร้างไว้ให้ประทับใจเหล่าบรรดาแฟนละครแนวระเบิดภูเขาเผากระท่อมหรือไม่ค่ะ